เรารู้กันมานานแล้วนะว่าการออกกำลังกายเนี่ย มันมีประโยชน์นะต่อสุขภาพร่างกายของเราหลายอย่าง นะ ที่ชัดๆก็คืออ่าช่วย ลดไขมันลดน้ำตาลนะ ทำให้โรคอ้วนนะ ไม่มารบกวน ลดโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจ รวมทั้ง โรคปวดเมื่อยต่างๆหลายอย่าง แต่ว่าเมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็มี รายงานการวิจัยที่น่าสนใจนะ ก็บอกว่านอกจากโรคที่ว่ามาแล้วนะโรคอ้วนโรคหัวใจโรคเบาหวาน โรคมะเร็งเนี่ย มันก็บรรเทาได้นะ ถ้าว่าเราออกกำลังกายบ่อยๆ เนี่ยเขามีการวิจัยพบว่าเนี่ยระหว่างคนที่ออกกำลังกายกับคนที่ไม่ออกกำลังกายเนี่ย คนที่ไม่ออกกำลังกายเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับคนที่ออกกำลังกาย นะ อันนี้เขาก็ยัง ยังหา สาเหตุไม่พบนะว่ามัน เกี่ยวพันกันอย่างไร นะ และที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการ วิจัยที่พบว่า คนที่ออกกำลังกายเนี่ย โอกาสที่จะเป็นโรคความจำเสื่อมในวัยชราเนี่ยนะ มีน้อยนะ โดยเฉพาะอัลไซเมอร์ ยิ่งถ้าเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกด้วยแล้วเนี่ยนะ มันก็จะช่วย ลดนะเหตุปัจจัยที่จะทำให้ เกิดความจำเสื่อม เพราะก็เพราะว่าคนที่ออกกำลังกายแบบแอโรบิกเนี่ย ไม่ใช่แค่ยืดหดนะแต่แอโรบิกเลยเนี่ย มันช่วยทำให้สาร ที่จะส่งผลต่อสมองส่วนที่เกี่ยวความจำเนี่ย มันรบกวน สมองน้อยลงนะก็ทำให้ ความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์เนี่ย มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยาก อันนี้มันก็เป็น ความก้าวหน้าที่น่าสนใจนะที่มันชี้เห็นว่าการออกกำลังกายเนี่ย ว่ามีประโยชน์หลายอย่างทีเดียว และมันก็ชี้ในทางกลับกันว่าการนั่งนั่งนอนนอนหรือว่าการอยู่แบบ สบายๆเฉยชาเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งการเกิดโรคมากมาย เพราะคนเราเนี่ยสมัยนี้เราไม่ได้แค่อยู่สบายอย่างเดียวนะ เรากินเยอะด้วยนะ นอกจากใช้พลังงานน้อยแล้วเนี่ยเรายัง กินอาหารมากมายซึ่งเดี๋ยวนี้มันอุดมสมบูรณ์มากสารอาหารก็เยอะ แค่น้ำตาลหรือไขมันอย่างเดียวนี้ก็วันๆหนึ่งก็รับไปไม่รู้มากเท่าไหร่ รับพลังงานเข้าไปเยอะแต่ว่าใช้พลังงานออกไปน้อยเนี่ย มันก็ทำให้ เกิดโรคขึ้นมามากมาย ยิ่งร่างกายคนเราเนี่ยมัน มันเหมือนกับรถนะนะ รถนี่ถ้าหากว่า ไม่ใช้งานมันนะจอดค้างเอาไว้ทิ้งเอาไว้ นะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนี่ย มันก็พังง่าย นะแต่ถ้าใช้บ่อยนะมันก็ ไอการที่จะซ่อมมันก็น้อยลง จริงๆร่างกายคนเราเนี่ยมันถูกออกแบบมาหรือมันวิวัฒนาการมานะ เพื่อให้ใช้แรงนะ นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ย นะ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายมาตั้งแต่เมื่อ ห้าหมื่นกว่าปีที่แล้ว นะ คือตั้งแต่เมื่อห้าหมื่นกว่าปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้ร่างกายของเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ในเรื่องที่เป็นสาระสำคัญ และเมื่อห้าหมื่นห้าหมื่นปีที่แล้วเนี่ยนะ มนุษย์เราเนี่ยมีวิถีชีวิตอย่างไรนะ มนุษย์เราก็ นะเข้าป่าล่าสัตว์นะหาอาหาร มันเป็นวิถีชีวิตที่ต้องใช้เรี่ยวแรงนะต้องใช้ร่างกายมากนะต้องสมบุกสมบัน ในการที่ชีวิตของเราเนี่ยนะ มันต้องสมบุกสมบันเนี่ยมันก็เลย หล่อหลอมให้มีร่างกายนะอย่างที่เป็นอยู่ แต่ว่าตกมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะร่างกายเราไม่เปลี่ยนแปลงนะแต่วิถีที่เราเปลี่ยนแปลงแล้ว เราสมบุกสมบันน้อยลงใช้ ร่างกายน้อยลงใช้กำลังนะพลังงานน้อยลง มันก็เลยมีอาการผิดปกติขึ้นมานะ เช่น ถ้ากินอาหารเยอะไป ในร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ได้ ถูกสร้างมาเพื่อที่จะ มาบริโภคอาหารที่อุดมสมบูรณ์อย่างทุกวันนี้นะ เมื่อห้าหมื่นปีที่แล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย มันถูกออกแบบมาหรือวิวัฒนาการมาเพื่อ วิถีชีวิตที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ อาหารก็มีน้ำตาลน้อยหรือไขมันน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงอยู่ได้ แล้วก็อยู่ได้ดี แต่พออาหารมันเปลี่ยนแปลงไปนะเรามีไขมันกินไขมันเยอะ นะกินน้ำตาลเยอะ แถมใช้พลังงานน้อยด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเยอะแยะ มีสิ่งที่ทุ่นแรงมากมาย โดยเฉพาะรถยนต์เนี่ยนะ หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมันก็ทำให้ เกิดความผิดปกติกับร่างกายของเรานะเพราะร่างกายเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อ วิถีชีวิตแบบคนสมัยใหม่นะ คือการกินเยอะ นะกินอาหารที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ การที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ใช้เรี่ยวใช้แรง ซึ่งที่จริงมันก็เพิ่ง เปลี่ยนแปลงมาเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่เองนะ หรือถ้าในชนบทเนี่ยก็เพิ่งเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ย สมัยก่อนตอนที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยนะ โดยเฉพาะที่ภูหลงเนี่ยก็ยังเห็นนักเรียน นะนักเรียนเดิน นะจากหมู่บ้านไกลๆเนี่ย มาโรงเรียน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้ยินมานานนะว่าเด็กชนบทเนี่ยเวลาไปเรียนหนังสือเนี่ยโอ้ต้องเดินอย่างเดียวเลย นะ เดินบางทีเป็นชั่วโมงชั่วโมง สี่ห้า กิโล ตอนหลังดีหน่อยนะอ้าวไม่ต้องเดินแล้วมีจักรยาน นะมีการ ให้นักเรียนขี่จักรยานมอบจักรยานให้นักเรียนขี่ มันก็ก็ยังใช้กำลังนะใช้แรงงานอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีรถรับส่งแล้วนะ ทุกหมู่บ้านเลย นักเรียนนี่ไม่ต้องเดินแล้วไม่ต้องขี่จักรยานแล้วนั่งรถมา นี่ขนาดชนบทนะนับภาษาแล้วคนในเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้วิถีชีวิตแบบนี้มันทำให้ สุขภาพคนเราแย่ลงนะ แต่ว่า มันก็มีทางออกทางแก้ก็คือการออกกำลังกายให้มากขึ้นนะถึงแม้ว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ยจะใช้แรงน้อยลงแต่ว่าเราก็เอาการออกกำลังกายมาแทน เช่นการวิ่งนะ หรือว่าเดินก็ได้ โดยเพราะถ้าเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนี่โอ้มันมีผลดีมากเลยนะกับ กับสมองของเรา ที่จริงมันช่วยได้อีกหลายอย่างนะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ย มันก็ดีขึ้นด้วย พูดง่ายเนี่ยโรคหลายโรคทีเดียวนะ เพียงแค่ออกกำลังกายให้มากขึ้นแล้วออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ย นะมันช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นเยอะเลย หรือผู้อย่างนึงก็คือว่าที่เราเป็นโรคมากมายเนี่ยสารพัดโรคเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย เป็นเพราะว่าเรา ใช้ชีวิตนะที่มันสวนทางกับ ร่างกายของเราที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีการใช้กำลังให้มีการใช้แรงงานเยอะๆนะ นี่เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับการ ออกกำลังกายให้มากขึ้นนะ และที่จริงออกกำลังกายเนี่ยมันก็มีผลดีกับจิตใจนะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอมันก็คือการเติมกำลังให้กับจิตใจ ออกกำลังกายใจก็มีกำลัง นะ สมัยนี้คนเนี่ยจิตใจอ่อนแอ รู้ว่าอะไรดีอะไร ไม่ดี นะแต่ว่าไม่สามารถจะบังคับจิตให้ทำสิ่งที่ดีหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีได้ อย่างที่เขาพูดว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดนะแต่อดใจไม่ได้ อดใจไม่ได้คือว่าจิตใจมัน ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงในการต้านทานสิ่งร่อเร้าเย้ายวนนะ อาหาร ที่มีน้ำตาล นะช็อกโกแลตไอติมเนี่ยพวกนี้อร่อยอร่อย ห้ามใจไม่อยู่ทั้งนั้นที่รู้ว่า กินมากไม่ได้นะ รวมทั้งเหล้าบุหรี่เนี่ยก็รู้ว่ามันไม่ดีนะแต่ห้ามใจไม่ได้เพราะจิตใจไม่มีพลังไม่มีกำลัง นะแต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ย ร่างกายไม่ใช่เข้มแข็งอย่างเดียวนะจิตใจก็เข้มแข็งด้วย มันก็ทำให้มีกำลังนะที่จะต้านทาน สิ่งล่อเร้าเย้ายวนที่เป็นโทษต่อชีวิตต่อร่างกายต่อจิตใจ นะ และที่จริงแล้วเนี่ย นะ มันก็กลับกันนะ จิตใจดีก็ทำให้มี กำลังในการที่จะ เคี่ยวเข็นตนเองให้ออกกำลังกาย นะคนเราที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยมันก็เอาชนะกิเลส ก็สามารถจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายตื่นแต่เช้า นะ ขยับแข้งขยับขา นะกำลังกายทำให้เกิดกำลังใจและกำลังใจก็ส่งเสริมกำลังกายด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่เราควรจะทำควบคู่กันไป เอาละก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสาพมังคลังขอสาพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสาพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ